คืนวันอังคารกับวันพุธที่ผ่านมาศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นัดแรกนะครับของรอบแบ่งกลุ่มประจำฤดูกาลนี้ก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อย สี่ทีมตัวแทนจากอังกฤษนะครับ เชลซี ชนะตั้งแต่คืนวันอังคารนะครับบุกไปเอาชนะเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก เมื่อคืนนี้อีกสองคู่ แมนซิตี้ก็ถล่มไลป์ซิกนะครับในบ้าน หกประตูต่อสาม แจ็คกรีลิชนะได้ข่าว ทั้งยิงทั้งจ่ายโชว์ฟอร์มได้ดี <laughs> ลิเวอร์พูลนะฮะค่ำคืนแห่งยุโรปเล่นที่แอนฟิลด์ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ยัดเยียดความปราชัยให้เอซีมิลานถือว่าเป็นคู่แค้นเก่า เบาๆฮะสามประตูต่อสอง เสียวนิดๆเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง ก็จะมีอยู่ทีมเดียวไม่เข้าพวก <laughs> พูดแล้วแม่งก็ นะอยากหัวเราะเป็นภาษามอนเตเนโกรแบบเนี้ยนะเขาชนะกันหมดเลย แมนยูออกไปเยือนยังบอยนะฮะ <laughs> แพ้ซะอย่างนั้นอะให้กำลังใจกันต่อไปอย่าไปคิดมาก ฟุตบอลแม่งก็แบบนี้แหละนะครับลูกกลมๆ บางทีก็บ้าๆบอๆนะ ไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น เมื่อคืนนี้ผมก็แอบดูเกมที่แอนฟิลด์ฮะ พลพรรคหงแดง เจอกับเอซีมิลานนี่เคยเจอกันในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยทั้ง สองพันห้า กับ สองพันเจ็ด ก็ดราม่านะฮะโดยเฉพาะยิ่งปี สองพันห้า พอมาปี สองพันเจ็ด มิลานเขาก็ เอาคืนได้อะไรประมาณนั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ย มิลานก็จะเริ่มตกต่ำ ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ หกเจ็ด ปีนู่นนะ นะกว่าจะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งพอมิลานกลับมาคราวนี้เราจะเห็นว่าตัวผู้เล่น ไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยดังแล้ว ไม่ได้จัดอยู่ในประเภท สุดยอดเหมือนสมัยที่เจอกับลิเวอร์พูลโอ้โหเมื่อคืนนี้ ลิเวอร์พูลเจอกับมิลานเจอคล็อปเขาก็ประเมินแล้วว่า เดี๋ยวนี้มิลานไม่ได้เหมือนเดิมไม่ได้ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนะครับก็จัดตัวแบบ rotation พักเฟอร์จิลฟานไดนะครับพักติอาโก้พักซาดิโอมาเน่นะแล้วดูเนี่ยนะครับตัวผู้เล่นอาจจะไม่ใช่ชุดใหญ่เต็มอัตราศึก แต่สิ่งที่ยังคงอยู่สิ่งที่อยู่ติดตัวไปตลอด ก็คือรูปแบบคือระบบ คือมาตรฐานเห็นไหมฮะ สิบนาทีแรก ลิเวอร์พูล บีบกดดัน pressing heavy metal มากันครบ สิบห้า นาทีผ่านไป มีโอกาสทำประตูเนี่ย สิบสาม ครั้ง โอ้โห ผมนั่งดูอยู่ ผมจะคิดเลย เนี่ย บอลมันต้องเล่นแบบนี้มันถึงจะสนุก มันถึงจะได้ใจแฟนบอลนะครับ แล้วก็ชิงจังหวะขึ้นนำได้ แต่มันมีจุดเปลี่ยนเล็กน้อยคือ ควรจะขึ้นนำ สองศูนย์ จากจุดโทษ พอยิงพลาดเนี่ย พอนำอยู่ลูกเดียว มันก็เหมือนเหมือนกับว่ายังฆ่าคู่แข่งไม่ตายนะครับ แล้วบางทีฟุตบอลมันก็แปลกๆแบบนี้มันก็บ้าๆบอๆนะครับ หลุดสมาธิ ประมาท หลุดตำแหน่งตอนนั้นอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หลุดตำแหน่ง มิลานเขามีโอกาสแค่สองครั้งเท่านั้นเขาได้สองประตูเลย จบครึ่งแรกมิลานเขาพลิกมานำสองหนึ่งแต่อันนี้พูดตรงๆนะผมผมนอนดูอยู่ผมคิดเลย ครึ่งหลังยังไงก็ไม่รอดคือคือผมดูมิลานเล่นน่ะต่อวงต่อบอลคุณภาพแบบ ต้องใช้คำว่าคุณภาพแย่มากอะนะคุณภาพบัดซบในการต่อบอลในการเอ่อทำเกมรุกอะมันมันไม่มีอะไรน่ากลัวผมผมผมมองว่าไอ้ที่ลิเวอร์พูลเสียสองประตูเนี่ยมันอุบัติเหตุมันประมาทมันหลุดสมาธิไปนิดนึงแต่เดี๋ยวตั้งใจนะฮะขย่มใหม่ยังไงก็ต้องได้อย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องมีเสมอแน่ๆแล้วก็จริงครึ่งหลังพอลิเวอร์พูลตั้งใจขย่มนะก็สามารถที่จะทวงคืนได้ถึงสองประตูก็พลิกกลับมาชนะสามประตูต่อสอง <laughs> ที่ดูดูดูจบแต่ไม่อยากออกตัว เพราะว่าถ้าออกตัวไปก็เดี๋ยวก็จะมีแบบเนี่ยอุ๊ยขอบคุณขอบคุณที่อยู่ช่วยเชียร์จนดึกไอ้เหี้ยแหมก็คู่ใหญ่คู่เอกก็ต้องขออนุญาตดูหน่อยแล้วกันนะครับดูเพื่อที่จะเอามาวิพากษ์วิจารณ์เอามาคุยกันแบบนี้แหละนะ